สำหรับในเรื่องการงานความรักและการเงินในปีพ.ศ. 2565 สำหรับชาวราศีพิจิกตามลีลาของดวงดาวดังต่อไปนี้ เรื่องความรักเก็บไว้ตอนท้ายนะครับ เริ่มจากเรื่องการเงินก่อน ในเดือนมกราคม ดาวการงานของท่าน เข้าไปอยู่ในราศีมกร ดาวอาทิตย์กุมกันกับดาวเสาร์ เป็นเดือนของความขยันในการสร้างงานสร้างเงิน เหมาะกับการเจรจาติดต่อการวางแผนวางโครงการต่างๆ เหมาะกับการวางแผนการสั่งการมากกว่าการลงมือทำเอง ให้ระวังพี่ๆน้องๆจะทำให้ยุ่งยากลำบากใจ งานใดๆในเดือนนี้ก็จะทำคนละส่วนกับพี่น้องไปก่อน ให้ทำคนละส่วนกับพี่น้องไปก่อน เป็นเดือนที่เน้นการติดต่อวางรากฐานของงานของท่านในอนาคต ในเดือนกุมภาพันธ์ ดวงอาทิตย์ในราศีกุม ดาวอาทิตย์ในเรือนของดาวพฤหัส เป็นเรือนของดาวคู่มิตรสนับสนุนและส่งเสริม ดาวอาทิตย์คือดาวของการงาน ดาวพฤหัสคือดาวของการเงินและดาวของปุตตะการเริ่มต้นในสิ่งใหม่ ในเดือนนี้จึงเป็นเดือนที่ดี ในเดือนนี้จึงเป็นเดือนที่ดีในเรื่องงานที่ต่อเนื่องมาจากเดือนที่ผ่านมา เนื่องจากดาวอาทิตย์ดาวการงานของท่านเข้ามาอยู่ร่วมกันกับดาวพฤหัสดาวของการเงิน อาทิตย์และพฤหัสเป็นดาวคู่มิตร ที่ดูเหมือนว่าจะส่งผลให้คุณจะมีคนสนับสนุนในเรื่องงานและเรื่องเงิน และรวมถึงการให้ความช่วยเหลือในด้านต่างๆอีกด้วย เป็นเดือนที่เหมาะกับการทำงานร่วมทุนร่วมกิจการ เหมาะกับการทำงานกับหุ้นส่วน ใครที่จะลงทุนลงหุ้นร่วมกัน ในเดือนนี้เป็นจังหวะที่เหมาะสม เพราะดาวการงานอยู่กับดาวการเงิน และดาวของปุตตะ ดาวของการเริ่มต้นใหม่ในเรือนพันธุ เรือนของความมั่นคง และดาวพันธุเข้าไปอยู่ในเรือนของหุ้นส่วนนั่นเอง แต่ในจังหวะนี้ยังมีดาวอาทิตย์เข้าไปอยู่ในเรือนราหู อาทิตย์และราหูเป็นดาวคู่ศัตรูกัน การงานใดๆจะต้องผ่านความยุ่งยากในตอนต้น โดยเฉพาะการงานที่เสริมสร้างรายได้ให้กับท่าน แต่สุดท้ายในตอนปลายจะประสบผลดี จะได้รับเกียรติในเรื่องงาน จะได้รับความสำเร็จ ท่านจะมีความสามารถในการจัดการเรื่องต่างๆ ในงานได้เป็นอย่างดี เดือนมีนาคม ดาวอาทิตย์ดาวของการงานเดินเข้าสู่ราศีมีน เดินเข้าไปสู่ภพปุตตะในเรือนของดาวพฤหัส เข้าไปอยู่ในบ้านของดาวคู่มิตรอยู่ในเรือนปุตตะ เป็นจังหวะของการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ในเดือนที่ผ่านมาหากใครยังตัดสินใจในเรื่องงานไม่ได้ ในเดือนมีนาคมนี้ก็น่าจะได้คำตอบ เป็นเดือนที่จะตัดสินใจในเรื่องงานได้ เป็นเดือนที่จะมีความสามารถในการเจรจางานเจรจาทางธุรกิจ การเจรจาต่อรองในเดือนนี้ท่านยังจะได้รับผลดีอีกด้วย ในเดือนเมษายน ดาวการงานเป็นอุดอยู่ในราศีเมษ คำว่าอุดแปลว่าสูงส่ง เป็นจังหวะของดาวที่สืบเนื่องมาจาก2เดือนก่อน เดือนนี้จะเป็นเดือนของการจัดการกับปัญหาและอุปสรรคต่างๆอย่างเด็ดขาด งานของท่านจะถึงจุดที่ท่านพึงพอใจ ถ้าจะมองไปแล้วปีนี้ถือได้ว่าการงานของคนราศีพิจิกจะดีกว่าปีที่ผ่านมา ในปีที่ผ่านมาดาวอาทิตย์ได้เดินคู่กันกับดาวอังคารซึ่งเป็นดาวคู่ศัตรู จึงทำให้ในปีก่อนมีการติดขัดมีอุปสรรคบ้าง แต่ในปีนี้ดูเหมือนว่าดาวการงานของท่านได้เดินห่างออกจากดาวคู่ศัตรู อุปสรรคต่างๆจึงน้อยลง จึงเป็นปีที่ดีในเรื่องงานของชาวพิจิกกันเลยทีเดียว ในเดือนเมษายนนี้ถึงแม้ว่าดาวอาทิตย์จะเข้ามาอยู่คู่กันกับดาวราหูดาวคู่ศัตรู จึงมีความเป็นไปได้ที่ท่านจะมีความเห็นไม่ตรงไม่ลงรอยกัน แต่สุดท้ายท่านก็จะสามารถจัดการกับปัญหาได้อย่างไม่ยากนัก เดือนพฤษภาคม ดาวการงานของท่านเดินเข้าเล็งลัคนา เดินเข้ามาอยู่ในราศีพฤษภในเรือนของดาวศุกร์ เป็นจังหวะของเดือนที่จะมีการผ่อนคลาย มีการพักผ่อนในเรื่องงาน ท่านจะกลับมาสนใจคนรอบตัวคนรอบข้าง คนในครอบครัวมากยิ่งขึ้น งานเดือนนี้จะมีคนเข้ามาช่วยแบ่งเบาภาระ เข้ามาจากการดำเนินการแทนซะส่วนใหญ่ เป็นเดือนที่ชิลๆนะครับ หาเวลาไปพักผ่อนบ้างก็น่าจะดี ในเดือนมิถุนายน ในเดือนนี้ดาวการงานของท่านเดินเข้าไปอยู่ในเรือนมรณะ ดูเหมือนว่าเดือนนี้ท่านจะต้องกลับมาเหนื่อยกับงานอีกครั้ง ความเชื่อใจความมั่นใจในงานในธุรกิจของท่านจะลดลง เดือนนี้จึงเป็น เดือนที่ท่านต้องเหนื่อย ต้องขยันและประคองธุรกิจของท่านให้ได้ไปก่อนนะครับ สำหรับคนที่หางานอยู่เดือนนี้ยังไม่เหมาะสำหรับการเริ่มงานใหม่ หรือจะสมัครและทำไปก่อนก็ได้ แต่จะเป็นงานที่เหนื่อย ขอให้อดทนกันไปก่อนแล้วค่อยหาทางขยับขยายภายในทีหลังก็ได้นะครับ ส่วนในเรื่องของการเงิน ดาวการเงินของท่านคือดาวพฤหัสในเดือนมกราคมกุมภาและมีนาคม ดาวการเงินของท่าน เข้าไปอยู่ในเรือนของราหูอยู่ในภพพันธุ กระดุมพระคือเงิน พันธุคือความมั่นคง บ้านรถและทรัพย์สิน 3 เดือนแรกของปีนี้จึงเป็นจังหวะที่ท่านจะใช้เงิน เพื่อสร้างความมั่นคงให้กับตัวของท่านเอง ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง หรือก็จะมีเกณฑ์ให้ต้องใช้จ่ายเงินนั่นเอง ในเดือนมีนาคมในเรื่องของการเงิน ดาวพฤหัสจะโคจรเข้าไปอยู่ในราศีมีน ได้ตำแหน่งเป็นเกษตรในเดือนเมษายน ในเดือนมีนาคมนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการเงินของท่าน เรียกได้ว่าต้องมีการเปลี่ยนแปลงก่อนถึงจะดีนั่นเอง ในเดือนเมษายน ดาวพฤหัสโคจรเข้าสู่ราศีมีนได้ตำแหน่งเป็นเกษตร การเงินในเดือนนี้จะมีความมั่นคง สอดรับกับเรื่องงานของท่านที่กำลังไปได้ดี ในเดือนพฤษภาคมในเดือนนี้มีดาวศุกร์ดาวของภพเรือนวินาศเข้ามากลุ่มกันกับดาวพฤหัสดาวการเงินของท่าน จากจังหวะดาวในเดือนนี้จะมีคนให้ความช่วยเหลือในด้านการเงิน จะเป็นการช่วยเหลือแบบทางลับ คอยสนับสนุนอยู่เบื้องหลัง ถ้าเป็นคนโสด ในเดือนนี้ท่านก็จะได้เจอสายเปย์นั่นเอง ถ้าเป็นคนมีคู่ท่านจะได้รับการสนับสนุนจากคู่ของท่านนั่นเอง ในบางท่านหากพื้นดวงเดิม ดาวการเงินเสีย หรือดาวพฤหัสในปีนี้ตกการกันนี ก็ยังอาจจะมีเกณฑ์การจ่ายเงินการเสียเงินแบบฉับพลันทันทีอีกด้วยเช่นกัน เดือนมิถุนายน ดาวอังคารดาวตัวตนของท่านเข้ามากลุ่มกันกับดาวการเงินของท่าน อังคารและพฤหัสถือได้ว่าเป็นดาวคู่สมพล แปลได้ว่าเป็นดาวคู่ที่ให้กำลัง ในเดือนนี้ท่านจะมีความตั้งใจในการหาเงิน เป็นเดือนที่ มองหาลู่ทางใหม่ๆในการสร้างเงินสร้างรายได้ หรือเป็นไปได้ว่า รายรับรายได้ของท่านจะได้มาจากการทำเงินในช่องทางใหม่ๆที่ต่างจากเดิมนั่นเอง และดาวอังคารยังเป็นดาวเจ้าเรือนอริ จะมีปัญหาและอุปสรรคในด้านการเงินเข้ามา หรือจะต้องใช้จ่ายเงินเพื่อแก้ปัญหาในบางสิ่งบางอย่างนั่นเอง ในเรื่องของความรักที่หลายๆคนรอคอยนะครับ ชาวพิจิกมีดาวศุกร์เป็นดาวของความรักดาวของคู่ครอง ในเดือนมกราคมนี้ ดาวศุกร์ได้เข้าไปอยู่คู่กันกับดาวเสาร์ในราศีมกร ดาวศุกร์และดาวเสาร์ถือได้ว่าเป็นดาวของคู่ศัตรู คู่เสียเงินคู่เสียรัก ราศีมกรเป็นภพเรือนสหัชชะ ภพเรือนของการเจรจาการติดต่อการสื่อสาร ความรักจึงต้องระวังการพูดจาไม่เข้าใจกัน ขัดอกขัดใจ การสื่อสารจะนำมาซึ่งปัญหา ขอให้ชาวพิจิกทุกท่านระมัดระวังในคำพูดของท่านสักหน่อย สำหรับคนโสดในเดือนนี้จึงยังไม่เหมาะที่จะคบใคร สำหรับคนคุยคนที่เพิ่งคบกัน ตามจังหวะดาวแล้วให้ระวังการเสียเงินและการเสียใจด้วยเช่นกัน แต่จังหวะของดาวในเดือนมกราคมที่เดินแบบนี้ ก็เป็นไปได้ที่ท่านจะได้พบเจอกันอีกซะด้วย ก็ลองพิจารณากันให้ดี ในเดือนกุมภาพันธ์ ดาวของความรักเดินถอยหลังออกมาจากราศีมกร เข้ามากลุ่มกันกับดาวตัวตนของท่านในราศีธนู เรื่องของความรักจะมีการผ่อนคลายจากเดือนที่ผ่านมาลงอย่างมาก เพราะดาวศุกร์และดาวอังคารเป็นดาวคู่มิตรกัน และในเดือนนี้ท่านจะให้ความสนใจในเรื่องการสร้างเงินสร้างรายได้มากกว่าในเรื่องหัวใจ แต่ถึงอย่างไรก็จะมีเกณฑ์ที่จะเกิดความวุ่นวายความยุ่งยากในเรื่องของความรัก หากใครที่เพิ่งพบเจอกันในเดือนนี้ ก็จะเป็นความรักที่ออกมาแนววุ่นวายและยุ่งยากกันสักหน่อย ในเดือนมีนาคม ดาวของความรักของท่านและดาวตัวตนของท่านเดินขึ้นไปยังราศีมกร เดินเข้าอยู่ในเรือนของดาวเสาร์อีกแล้ว เดือนนี้ไม่ว่าท่านจะทำอะไรท่านจะได้รับการยอมรับจากฝ่ายตรงข้าม เป็นจังหวะของการที่ท่านจะกล้าตัดสินใจในเรื่องหลายเรื่องที่เกี่ยวกับความรัก มีเกณฑ์มีความขัดแย้งกันบ้างตามภาษาดาวคู่ศัตรูศุกร์กับเสาร์ แต่ภาพโดยรวมก็ยังเป็นความรักที่สามารถไปด้วยกันได้ดีอยู่ ในเดือนเมษายนดาวตัวตนของท่านเข้าไปอยู่ในเรือนของราหู และดาวคู่ของท่านก็ประกบเกาะติดกับดาวตัวตนของท่านอยู่ตลอด สำหรับคนโสดคู่อังคารศุกร์ถือได้ว่าเป็นคู่ของ ที่จะส่งผลในเรื่องการมีคู่การมีคนคุยการได้รู้จักกัน หรือการที่จะมีโอกาสคบใครใหม่อีกหลายๆคน คนโสดเดือนนี้ถือว่าเป็นเดือนที่มีตัวเลือกเยอะ จัดได้ว่าเป็นเดือนของความรักที่วุ่นวายสำหรับคนมีคู่อยู่แล้วท่านจะกลับมาหวานชื่นกันอีกครั้งตามประสาดาวคู่มิตรอังคารกับศุกร์นั่นเอง ในเดือนพฤษภาคมดาวศุกร์เดินได้ตำแหน่งอุดในราศีมีน หากใครที่โสดถ้าได้พบเจอใครในช่วงนี้ ก็จะได้พบเจอคู่ที่สูง ก็จะได้พบเจอคู่ที่สูงส่งทั้งรูปร่างหน้าตาและฐานะ แถมจังหวะนี้ยังมีดาวปุตตะดาวของการเริ่มต้นใหม่เข้ามาอยู่ร่วมกันกับดาวคู่ครองสำหรับท่านใดที่ไร้คู่มานาน เดือนนี้จะเป็นเดือนที่เหมาะสมที่สุดแล้วสำหรับการลงตัว เริ่มต้นคบกับใครสักคน ไม่มีจังหวะใดๆในรอบปีที่ดีกว่านี้อีกแล้วเป็นแน่แท้ สำหรับคนที่คบกันคนที่ดูใจหากอยู่ด้วยกันจนมาถึงเดือนนี้ได้ ก็คนนี้แหละใช่เลยใช่แน่ๆไม่ต้องไปหาใครอีกแล้วและในเดือนนี้ยังเป็นจังหวะที่เพศตรงข้ามยังให้โชคอีกด้วย เดือนนี้เป็นเดือนที่คนพิจิกต้องหันมาสนใจใส่ใจกับตัวเองให้มากเสื้อผ้าหน้าผมต้องพร้อมแล้วจังหวะแบบนี้ ในเดือนมิถุนายนเดือนสุดท้ายของคลิปนี้ดาวความรักของท่านเดินเข้าอยู่ในเรือนมรณะ มีเกณฑ์ขัดแย้งมีเกณฑ์ยุ่งยากความวุ่นวายใจที่เกี่ยวกับเรื่องคู่ครองของท่าน คนที่มีคู่อยู่แล้วให้อดทนมีอะไรค่อยพูดค่อยเจรจากัน จังหวะที่ดาวศุกร์เข้าไปอยู่ร่วมกันกับดาวราหูในเรือนมรณะ ให้ระวังเรื่องมือที่สามและการเผลอใจ สำหรับคนโสดจะมีจังหวะ ที่เมื่อได้รักก็จะเป็นรักเกินรักจะเป็นรักที่เกิด ไปเป็นความหลงซะมากกว่า และดูเหมือนว่าจะเป็นรักที่ต้องเปย์อีกด้วย จะเป็นความรักที่ผิดหวัง รักคนที่เขาไม่ได้รักเรา หรือจะเป็นการคบคบเลิกเลิกเวียนมาเวียนไปนั่นเอง ในเดือนนี้สำหรับคนโสดจึงไม่ใช่จังหวะของการเริ่มต้นคบใครสักเท่าไหร่ แต่ถ้าเลี่ยงไม่ได้ก็ให้คบกันเป็นเพื่อนไปก่อนก็ได้เช่นกัน สำหรับวันนี้โชคดีลาไปก่อนสวัสดีครับ รบกวนช่วยกด Subscribe กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ